ราคายางพาราวันนี้ดิ่งลงเสียแล้ว สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคยพบหนุ่มบ้านนา ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นหลักๆก็ 7 สาเหตุนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไร และ 7. ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับ เราก็จะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 55 บาทนั่นเองครับ วันนี้ปรับลดลง 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 52 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 65 บาท วันนี้ปรับลดลงมากหน่อย 1 บาท 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 62 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 62 บาท ปรับลดลงมากหน่อย 1 บาท 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 59 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 53 บาท ปรับลดลง 1 บาท ราคาท้องถิ่น 50 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 27 บาท 45 สตางค์ ปรับลดลง 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 24 บาท 45 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 14 สตางค์ ปรับลดลง 60 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 14 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 34 บาท 46 สตางค์ ปรับลดลง 65 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 31 บาท 46 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% 37 บาท 10 สตางค์ ปรับลดลง 70 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 34 บาท 10 สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเอง ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ ราคาการซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ก็คือขึ้นอยู่กับสภาพและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน 3 บาทนั่นเอง สุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดู ตารางการซื้อขายของตลาด EUDR และตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มในแต่ละอย่างชนิดแต่ละตลาดนั้นมีการปรับตัวหรือลดลงอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ